ยังมีอีกเยอะ
แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาสนุกสนุกกับเพลงเร็วกันบ้าง
ครับผมยังรออยู่นะครับอีกเยอะเลยนะครับถูกต้องแล้วจ้ะ
อันนี้แฟนคลับดวงเก้าคงคุ้นดีเนาะอยากเป็นนางเอกในชีวิตจริงอะค่ะ โอ้ยคุณข้างๆบอกอยากให้เป็นครับ เดี๋ยวขอดูหน้าก่อน แม่มีเล่นตัวด้วย มีเสียงข้างบอกเป็นไม่ได้ครับ อยากเป็นนางเอกในชีวิตจริงนะคะอันนี้มายืนทำอะไรกันเนี่ย รอดวงเก้า ถูกแล้ว
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ
ฟังให้เพราะนะแม่นะ อยากฟังเพราะวันนี้ก็ซีดีด้านนู้นมีนะ พี่เนียซื้อซีดีเก้าหรือยัง อยากเป็นนางเอกนางเอกในชีวิตจริง อยากเป็นผู้หญิง ที่พี่รักจริงก็พอ ไม่สวยไม่เด่นก็พร้อมจะเป็นคนรอ ให้ พี่มาขอ ไม่ท้อแม้นานเพียงใด มีชายหลายคน หลายคนเข้า มาไม้ปอง ขอจับขอ จองแต่น้องไม่เคยมองใคร ก็เพราะรักพี่ รักแล้วไม่มีเปลี่ยนไป หมดทั้งหัวใจ มีไว้ให้พี่ คนเดียว ขอเป็น นางเอกในหัวใจพี่ ตลอดชาตินี้ รักพี่ เด็ดเดียว ชายอื่นเหมือนแสนแม้มาคงเกี่ยวก็จะรักเดียวต่อพี่ ไม่คลาย อยากเป็นนางเอกนางเอกในชีวิตจริง ที่ไม่โดนทิ้ง ให้น้อง นั้นต้องเดียวดาย อ้อนวอนนะพี่ มีน้องคนเดียวได้ไหม หนึ่งในหัวใจให้น้องได้เป็น นางเอก
ชมคอนเสิร์ตกันก่อนนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวมาชมการแสดงลิเกแบบยาวๆเลยนะครับพี่น้องครับ ชื่นชอบบทเพลงนี้ ก็หาซื้อกันได้ที่ซุ้มนะครับซีดีครับอัลบั้มรอเหงาพร้อมกันครับอยากเป็นนางเอกในชีวิตจริง
ขอเป็น นางเอกในหัวใจพี่ ตลอดชาตินี้ รักพี่ เด็ดเดี่ยว ชายอื่นเหมือนแสงแม้มาคงเกี่ยวก็จะรักเดียวต่อพี่ไม่คลาย อยากเป็นนางเอกนางเอกในชีวิตจริง ที่ไม่โดนทิ้ง ให้น้องนั้นต้องเดียวดาย อ้อนวอนนะพี่ มีน้องคนเดียวได้ไหม หนึ่งในหัวใจให้น้องได้เป็น นางเอก
ขอเสียงปรบมือกับนางเอกในชีวิตจริงคนนี้หน่อยครับ
ขอบพระคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไปเลยนะคะ